เอาละฮะกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม minecraft อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ไม่ได้จะมาเล่น minecraft ให้ดูนะครับ ก็เลยวันนี้ก็จะมาแบบว่า คือตอนนี้นะครับเอ่อช่อง Channel ผมเนี่ยก็ถึง หนึ่งแสน Subscribe แล้ว คือแบบคนติดตามมานะถึง หนึ่งแสน แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมาก นะที่ติดตามมาตั้งแต่หนึ่ง sub ยันทุกวันนี้ นะฮะแบบ โอ้อยากจะบ้าตาย นะไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ครับขอบขอบคุณสำหรับ สิบ เดือนที่ผ่านมาด้วยนะครับ ที่ผมเริ่มทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณ สิบ เดือนที่ผ่านมาแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดนะ ก็ <coughs> สัญญาว่าผมจะลงคลิปอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คนที่ผมอยากจะขอบคุณมากที่สุดก็คือ พี่เก่ง นะครับใครเขาจะไม่รู้จักก็ได้นะครับอาจจะไม่รู้จักแต่พี่เก่งเขาเนี่ย เป็นคนที่ทำให้ผมมีวันนี้ได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่เก่ง อ่าอิมเฟสด้วยละกันนะครับ ใครที่อยากรู้ว่าพี่เก่งอิมเฟสเป็นใครก็เดี๋ยวให้เซิร์ฟ ไว้ด้านล่างคลิป <coughs> เป็นไม่ไม่ไม่เดี๋ยวให้เฟซพี่เขาไว้ด้านล่างคลิปแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณพี่เก่งมากๆนะครับ ผมที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ได้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามมาโดยตลอดเว้ย นะ ตอนนี้ก็หนึ่งแสน sub ก็ดีใจไหมก็ถือว่าดีใจมากนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็สิ แบบไอ้เหี้ยหนึ่งแสน sub อ่ะเออนะฮะอะไรเขาก็ <coughs> พี่เวฟครับพี่เวฟทำอะไรอยู่เนี่ย พี่เวฟกำลังเล่น minecraft อยู่ครับ เป็น minecraft เซิร์ฟ เอ่อ อาม่านะครับ ผมเป็นเซิร์ฟแบบ เข้ามาจ้างให้เป็นโปรโมทอะไรประมาณนี้นะฮะ ใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ พี่ก็เล่นอยู่เซิร์ฟนี้แหละ นะ ใครที่อยากเจอพี่ก็ลองเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้ดูนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟแนว อาม่ายิงปืนปล้นธนาคารมีโจรมีตำรวจอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ลองเข้ามาเล่นกันดูได้ นะฮะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคน ครับผมไอ้ยังไปละ <laughs> ดีใจสัตว์เลยอะแบบ อยากจะแบบร้องตะโกนดังๆนะ แต่ร้องไม่ได้เดี๋ยวยายด่า <laughs> อยู่บ้านกับยายร้องตะโกนทีนี่ยายกูด่าเลย